ผมคิดแล้วว่าโอ้ คนน้อยนี่เพิ่นอายุหลายปานใดเนาะเพิ่นไปเฮ็ด YouTube เก่งแท้คิดในใจ
เอากาแฟปั่นบ้านนอกกับอัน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 นี้เขาเอิ้นชาเขียวนี่เนาะบ้านนอกบ้านนามันแซ่บกว่านี้ติ
แต่ว่าก็
ปลาอ้อยปลามันก็แซ่บ
แต่ว่าก็ขอบพระคุณเรา
ฟังเบิ่ง
บ่อีหลีติค่ะ
กาแฟชาเขียวนี่อยู่ในข้างป่าอ้อยมันก็แซ่บขึ้นในเมืองอยู่บ่
อ้าว ข้างป่าอ้อย
แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะ
แม่นี่ข้างป่าอ้อยนี่
แม่นบ่
นี่อยู่นี่แม่
แมวแม่นค่ะเนอข้างป่าอ้อยอีหลีเด้
ข้างป่าอ้อยปลามัน บ่ได้บ่ได้ขึ้นห้างบ่ได้ขายเป็นแบรนด์ในเมืองก็แซ่บ แสดงว่ารสชาติมันไม่ได้อยู่กับยี่ห้อมันบ่
ใช่ค่ะแม่นค่ะ
แสดงว่าเราเอาใจใส่ เอาใจใส่
อยู่กับคนเฮ็ด
โอ้ยหนูจะไปเปิดรถใหม่ก่อนสนะ
เราเอาใจใส่หลายกว่าเราเอาแก้วใส่ เฮ็ดให้คนกินมันไม่ใช่ให้แมวกินต้องเฮ็ดเต็มที่ อยู่ไสก็ขายได้ เอามาจะใส่ตัวนี้
นะครับ
อันอันนี้ชาเขียวมัน
เอาไหม
ทางปากเขาบอก
ซอทิพย์ไง
กาแฟข้างป่าอ้อยค่ะ
เอาไหม
กาแฟ
ซอดีซอทิพย์
กาแฟซ้อนี่ค่ะ
ซอซอทิพย์สามแยก
ค่ะ
กาแฟซ้อยังนี่
ซอทิพย์
กาแฟซ้อทิพย์
ซอทิพย์สามแยกไง
อ๋อกาแฟซ้อทิพย์
ข้างป่าอ้อยเนี่ยค่ะ
แยก
แยกหนองแยกแยกแยกหนอง
แยกข้าวหลามข้างป่าอ้อยเนาะ
แมน
นี่ทางสามแยกผู้เดียวเสียเสียยอมรับเห็นมาดูเทเดียวหมดเลย
มองได้มองได้มา หนูนั่งเที่ยวผ่านมาไปอยู่หม่องใดก่อน
เนี่ย
จอดอยู่นะคะข้างป่าอ้อยเนี่ยค่ะ คุณพี่ขา พี่แล้วเนาะ
ผมบอกว่าให้เรียกพี่
เอาบอกว่าให้เรียกพี่หนูกับคุณพี่ขาสนวก
พัดช็อตไปเลย ท้ายช็อตไปเรื่อยๆน่ะ ท่านบนเลยเครื่อง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้อย่าว่าเครื่องมันสิว่าเดือ